Google Apps for Education ในหัวข้อ Google Classroom
สำหรับ episode นี้ ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าชั้นเรียน
ถ้าคุณครูต้องการเปลี่ยนธีม คุณครูสามารถเลือกธีมนะครับ อันนี้จะเป็นธีมทั้งหมดที่มีอยู่ใน Google Class ถ้าต้องการเลือกก็กดเลือกธีมแล้วก็กดปุ่มเลือกธีมของชั้นเรียนครับ ธีมก็จะมีการเปลี่ยนขึ้นมา
ถ้าครูต้องการอัปโหลดรูปธีมที่ได้ออกแบบมาเองนะครับ ก็ให้คลิกที่ข้อความอัปโหลดรูปภาพ จากนั้นก็จะเลือกรูปจากในเครื่องคอมพิวเตอร์ของครูนะครับ ก็ให้ดำเนินการครบนะครับ ส่วนเนื่องจากเราออกแบบมาตรงตามขนาดของธีมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้รูปที่มาเต็มนะครับ กดเลือกธีม ก็จะได้รูปที่เราออกแบบมานะครับ สำหรับครูท่านใดที่ต้องการออกแบบธีมเป็นของตัวเองนะครับ ท่านสามารถที่จะสร้างธีมโดยกำหนดความกว้างเท่ากับ 1170 แล้วก็ความสูงเท่ากับ 13 พิกเซลนะครับ
ถ้าเราต้องการแก้ไขการตั้งค่าบางอย่างใน Google Class นะครับ เราสามารถคลิกที่ไอคอนเฟืองนะครับ จะเป็นการดูการตั้งค่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับข้อมูลได้ตามที่เราต้องการนะครับ รหัสของชั้นเรียนจะเป็นรหัสที่ใช้สำหรับเชิญนักเรียนนะครับ เข้าชั้นเรียน รหัสนี้เราไม่สามารถกำหนดเองได้นะครับ Google จะกำหนดให้เรา ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราแค่กด Reset รหัสผ่านนะครับ รหัสก็จะถูกเปลี่ยนนะครับ การตั้งค่า stream นะครับ นักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างกับ stream ก็เลือกตามที่เราต้องการ งานของชั้นเรียนจะมีการแจ้งเตือนลักษณะไหนนะครับ ต้องการแสดงรายการที่ถูกลบด้วยไหมนะครับ การตัดเกรดนะครับ เราต้องการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าอย่างไร ก็สามารถคลิกตามที่เราต้องการเลยนะครับ เมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าใด ๆ นะครับ ปุ่มบันทึกก็จะไม่สามารถกดคลิกได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ครับปุ่มบันทึกก็สามารถ Active และก็คลิกได้ ถ้าดูแล้วโดนใจให้กดไลค์ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์ให้กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ